พร้อมกันกับคุณแม่
ไข่
ไข่
หนึ่ง
1 ใบ
ใบ
2 บาท 50 ไข่
หนึ่ง
ใบ
2 บาท เห็นไหมแม่ก็หลงเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่บุญสม
สวัสดีค่ะ
วันนี้
เคล็ดลับเล็กๆน้อย
ยังอยู่กับคุณแม่บุญสม เธอบอกว่าเธอมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ วัย ปลดเกษียณ หรือเป็นวัยที่ยังไม่เกษียณ แต่มีอาการหลงหลงลืมลืมเธอมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเรามาดู จากเธอแล้วกันว่าเธอมีเทคนิคอะไร เป็นยังไงคะคุณแม่บุญสมเทคนิคป้องกันไม่ให้สมอง
เล็กๆน้อยๆไม่ได้ยุ่งยากอะไร แต่ต้องใช้สติ เพราะว่าเรา 80 แล้วเราอาจจะหลงลืมๆมันประมาณนี้ค่ะ
คุณแม่วรุตากำลังจะบอกว่าอายุขนาดนี้วรุตาก็เป็นแล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นแล้ว
ตอนนี้มันห้ามไม่ได้นะแม่ก็พยายามฝึกสมองไม่ให้มัน เป็นมากไปกว่านี้
อ๋อเป็นไปมากกว่านี้ ของวรุตาตอนนี้ต้องเดินถอยหลังแล้วค่ะ
ค่ะ อย่างนี้นะ ทุกคน
ทุกๆคน
ไข่ หนึ่งใบ 2 บาท 50
เดี๋ยววรุตาทำ พร้อมกับคุณแม่ไข่
หนึ่ง
ใบ
2 บาท
2 บาท 50
ไข่
ไข่
หนึ่งใบ 2 บาท 50
วรุตาทำแค่3 ครั้ง มีความรู้สึกเหมือนตัวเองแบบ คือตั้งอกตั้งใจทำเพราะกลัวจะลืม หุ้ยตายแล้ว สมองเราเริ่มดีขึ้นอย่างเดี๋ยวรุตามาลองทำใหม่ มาทำพร้อมกันกับคุณแม่
ไข่
ไข่
หนึ่ง
ใบ
ใบ
2 บาท 50 ไข่
หนึ่ง
ใบ
2 บาท เห็นไหมแม่ก็หลงเลย
50 อันนี้เรามาทำเร็วๆกันสักหน่อยได้ไหมคะ ฝึกสมอง
ฝึกสมอง เผลอดิ
ไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 ไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 ไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 บางครั้งไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 ไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 ไข่หนึ่งใบ2 บาท 50
เร็วๆไม่ได้
นี่แหละค่ะ
อีกสูตรหนึ่งก็คือ
อีกสูตรหนึ่งโอ้โหสูตรเมื่อกี้อย่าลืมนะคะเอากรรไกร
ไข่
ไข่
ผ้าไหม
ผ้าไหม
กรรไกร
ไข่
ไข่ผ้าไหม หนูทำ
แม่พูดนะ
กรรไกรไข่ผ้าไหม กรรไกร ไข่ผ้าไหม กรรไกรไข่ผ้าไหม กรรไกร ไข่ผ้าไหม
โอ้โห
ไม่ยากแต่มันอยู่ที่สติเราต้องตั้งสติให้ดี
เป็นอะไรที่ ใช่ ใช่ค่ะมันไม่ยากเลยแต่
ค่ะ ค่ะ
ต้องใช้สติ
อ่าใช่
มากๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพูดผิดอย่างเช่นกรรไกรไข่
ใช่ ค่ะ อืม
ผ้าไหมวรุตาจะจำเป็นไข่แล้วก็กรรไกรแล้วก็ถึงผ้าไหมเพราะว่ามันเป็นการก็เรียกว่าสลับกันระหว่างของสมองถ้าเราจะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ อ่าฝึกสมองอะค่ะ
ฝึกสมองอย่าลืมนะคะ
อ่า
กรรไกรไข่ผ้าไหม
อ่า
กรรไกรไข่ผ้าไหม
ค่ะ
กรรไกรไข่ผ้าไหมแล้วก็อีกอันนั่นก็คือ ไข่หนึ่งใบ2 บาท 50
ไข่หนึ่งใบ 2 บาท 50ไข่หนึ่งใบ
ไข่หนึ่งใบ 2 บาท
2 บาท
50
50
ไข่หนึ่งใบ
ไข่หนึ่งใบ
2 บาท50
2บาท 50
แล้วเวลาเราทำทีเดียวสองมือได้ไหมคะ
แม่สงสัยจะแยกไม่ได้ หนู
เดี๋ยวเรามาลองดูกันไหมคะแม่
อ่ะนะ อ่ะมันไม่พร้อมกันมัน อะไรอะเอาอะไรก่อนไข
ไข่หนึ่งใบ2 บาท 50
่ หนึ่งใบ 2 บาท 50
ไข่หนึ่งใบ
ไข่หนึ่งใบ 2 บาท 50
2 บาท 50 ไข่หนึ่งใบ2 บาท
ไข่หนึ่งใบ 2 บาท 50
มือนี้แล้วค่ะแม่
อ่า มันทำไม่ได้
อ๋อคุณเอา
แยกแยกไม่ได้
แม่ทำแยกไม่ได้ใช่ไหมคะ
แยกไม่ได้ต้องทีละมือสองมือแม่ทำมันอ่ะหนูทำได้เอา
อ๋อ อ่ะ
กรรไกร ไข่
กรรไกรไข่ผ้าไหม
ไข่ ผ้าไหม กรรไกรไข่ผ้าไหม
กรรไกรไข่ผ้าไหม กรรไกรไข่ผ้าไหมกรรไกรไข่ผ้าไหม
อ่ะ เอา ลองเอามือหนึ่ง ไข่หนึ่งใบ2บาท50เอามือหนึ่งกรรไกรไข่ผ้าไหมทำได้ไหม
เอา อุ้ยตื่นเต้นค่ะไม่รู้ตายจะทำได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะคะ
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยว แล้วแม่จะบอกหนูยังไง อันนี้เดี๋ยวตาใช้ความ
มันทำพร้อมกันไม่ได้หรอกมันทำพร้อมกันไม่ได้
อ๋อ
พร้อมกันไม่ได้หรอกค่ะ อ่า ไข่ หนึ่งใบ2บาท10 กรรไกรไข่ผ้าไหม
หนูหนูหนู หนูว่ามันค่อนข้างยากนะคะแม่เพราะว่าเวลาเราใช้สองอย่างแล้วเนี่ยมันค่อนข้างยากแต่อยากจะลองจังเลยเดี๋ยวนะคะอันนี้วรุตาขอเป็นไข่หนึ่งฟอง2บาท 50ส่วนตรงนี้ก็เป็นกรรไกรแล้วก็ไข่แล้วก็ผ้าไหมเดี๋ยวลองดูนะคะ
ยากค่ะยากยาก อืม ไข่ เอาผ้าไหม จ้ะ จ้ะ
ต้องใช้ความตั้งใจ
อ่าจ้ะ
มากๆเลย
ลอง พูดด้วย
แล้วหนูจะพูดยังไงล่ะคะแม่
<laughs>
ไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 กรรไกรผ้ากรรไกรไข่ผ้าไหม
อ่า ไข่ไข่ ผ้าไหม จ้ะมันทำพร้อมกันไม่ได้
ไข่หนึ่งใบ2 บาท 50
จ้ะ
กรรไกรกับไข่และผ้าไหม
มันสมองเราแยกไม่ได้มันแยกไม่ได้
หนูตอนนี้มีความรู้สึกว่าสมองหนูเริ่มร้อนนิดๆแล้วแม่คือเหมือนเขาทำงานเยอะมากหนักหนักไป
อ่า ใช่ใช่ มันหนักไปมันแยกไม่ได้อ่า
ฉะนั้นสิ่งที่วรุตากำลังจะบอกว่า เราทำแบบเดียวกันแต่ทำแบบมือสองข้างลองดูนะคะ เพราะว่าประสาททั้งข้างซ้ายข้างขวาด้านหน้าด้านหลังเขาก็จะได้จำเราจำได้นะคะ
อืม อืม
ฝึกวันละนิดวันละหน่อยพร้อมกับกรรไกรไข่แล้วก็ผ้าไหมด้วยนะคะ นี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากคุณแม่บุญสมเพื่อป้องกันที่อาการของโรคอัลไซเมอร์
โรคอัลไซเมอร์ค่ะฝึกสมอง
คือ ฝึกสมองฝึก
อืม
ก็เรียกว่า หยักของสมองของเราให้เขามีการเชื่อมต่อกันไม่ให้หลงหลงลืมลืมเพราะว่า
ค่ะ
ในวัยของวรุตาตอนนี้ก็50กว่าเกือบจะ60ก็เริ่มหลงหลงลืมลืมกันแล้วค่ะ แล้วถ้าเกิดวรุตาไปอยู่วัยขนาด80เหมือนคุณแม่บุญสมสงสัยแม่ สงสัยไม่ต้องสงสัยนะ
ไม่ต้องสงสัย
คงจะเป็นจริงๆจริงๆเรื่องขี้หลงขี้ลืมบางครั้งเรารีบเราไม่มีสติ
<laughs> จ้ะ ใช่ ค่ะ
ทำให้เราหลงลืมได้ง่าย ฉะนั้นย้ำอีกจริงนะคะ ที่เขาฝึกสมองแบบนี้
อืม
เพื่อที่จะให้เราได้มีสติกับสิ่งที่เราอยู่ตรงหน้า
จ้ะใช่
นะคะ ไม่ใช่ว่าทำอะไรอยู่ตรงนี้
จ้ะ
แต่สติไปอยู่ที่ไหน
จ้ะ
ซึ่งมันทำให้เรา ก็เรียกว่าการรู้เนื้อรู้ตัวมันน้อยลง และทำให้เราหลงลืมได้ง่าย วันนี้วรุตาก็ต้องขอบคุณเทคนิคดีๆ จากคุณแม่บุญสมอีกรอบนึงค่ะ
จ้ะใช่ค่ะ
เพราะว่าสาธุค่ะ
จ้ะ
ตอนนี้อัลไซเมอร์ก็มาเป็นโรคอันดับหนึ่ง
ใช่ใช่
ที่ค่อนข้างจะเป็นกันเยอะใน
ใช่ค่ะ
คนวัยปลดเกษียณอย่างเช่นคุณแม่เป็นต้น
ค่ะ
แล้วเป็นอัลไซเมอร์แล้วแน่นอนค่ะเขาเป็นภาระให้กับลูกหลานด้วย
ใช่
บางคนลืมแม้กระทั่งใส่เสื้อผ้ากินข้าวลืมไปหมดเลย
ค่ะ อืมจะ ทานแล้วก็บอกไม่ได้ทาน
ใช่ บางครั้ง
ค่ะ
ฉี่แล้วก็บอกว่ายังไม่ได้ฉี่
ใช่ค่ะตอนนี้แม่ยังไม่เป็นแม่ก็ยังปกติอยู่
แล้ว ก็ยังฝึก
ยังไม่ได้นะ
ไข่หนึ่ง
ใช่ค่ะไข่
ไก่หนึ่งใบ 2 บาท 50
ใช่
ฝึกอยู่
ยังฝึกอยู่
ฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง
มันอาจจะช้าหน่อยสมองมันช้าแต่ว่ามันไม่ได้หลง
อืม
สมองไม่ช้าทุกวันนี้จะทำอะไรก็ต้องคิด
อืม อืม
คิดก่อน
ค่ะ
จ้ะ
ก็ถือว่าเป็นเทคนิคดีๆมากๆที่นำมาแบ่งปันให้กับ ทุกๆคนในวันนี้ โรคอัลไซเมอร์เป็นโรคที่น่ากลัวสำหรับตัวของผู้ป่วยเอง และก็สำหรับคนที่ใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นพี่เป็นน้องนะคะ
ค่ะ
วรุตาก็ปรารถนามากๆกับคุณแม่บุญสมวันนี้นะคะ อยากให้ทุกคนไม่เป็นโรคอัลไซเมอร์ อยากให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่ดี แล้วก็แน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกดติดตามให้กับเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะเห็นไหมคะคุณแม่บุญสมน่ารักมาก
อืม
นะคะ วันนี้วรุตากับคุณแม่บุญสมก็ต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะโชคดีกันนะคะทุกๆคน
โช คดีโชคดีค่ะ